เอาใหม่
หรอ ให้เห็นทุกคนนะลิงนะ
ใช่งง
พกงานอยู่กับพี่งงแล้ว
5 นัด 4 วิอยู่กับที่พร้อม
พร้อมพร้อม
เตรียมตัว 5 นัดบรรจุ
กี่นัดเนี่ยสองหรือสาม
สามเลยครับ
น้อง
โอ้โห
น้องซื้อเตรียมซื้อเลย
ยอมยอมยอม
เห็นคนแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยเราสบายกันแล้ว
เก็บไปซื้อไปเลยเก็บซื้อไปเลย
มีคนจ่ายแล้ว
เพื่อนขัด
สามครับเอายิงเมื่อกี้นัดเดียวเองเมื่อกี้
ตามนัดสบายแล้ว
30
ต่อ30 แต้มอ่ะ
รักเธอ
เธอคนนี้ 24 ชั่วโมง
ขอบคุณครับ
ผู้กองเข้าใจไม่เลี้ยงก็บอกเลย
ไม่ มีแม็กหกแม็กละหกไม่ได้ครับ
ลุงคะ เดี๋ ยวราคาครึ่งหลังออก
ไม่ได้ไม่ได้
คุณใจไม่ต้องเครียดแล้ว
กรรมการนับอยู่ กรรมการนับอยู่
เอาเป็นนัดสับแต่เป็นนัดเดียวเองอะ
น้องเดี๋ยว
ใจ
สั่งชาไข่มุกเลยจ่ายแน่
ห้ามเพิ่มใช่ไหมครับตามกติกาครับโอเคครับ
ใจ คุยบ้างก็ได้
ไม่ได้ครับเพิ่มครับ
คุยบ้างก็ได้
สบายแล้วสบายแล้ว
โอ้โห
เปลี่ยนที่นะ
ตายแล้ว
เป็นที่กำลังใจยังบอกไม่ถูกเลยอะ
5 นัด 5 วินาทีพร้อมการเคลื่อนที่
เครียดแล้ว
แนวยิงทุกคนพร้อม
โอ้โห
พร้อม
เตรียมตัว5 นัดบรรจุ
ผมยิงไปเจ็ดนัด โอ้โหเมื่อกี้ตายแล้ว ดวงไอ้ดวง ไม่มีหกนัดไม่มีเผื่อเลย
ไม่มีหกแต่ใส่ไปเจ็ดเลยไม่ได้นะ
โอ้โหไม่มีอนุโลมเป็นเป้าเผื่อจะสวยๆ
ห้ามเปลี่ยนเป็นกล็อก 18 นะครับ
5 นัด 4 วินาทีอยู่กับที่แนวยิงทุกคนพร้อม
พร้อม
เตรียมตัว
มีคนเริ่มใช้กล็อก 18 แล้ว
มองเข้าเสื้อ
ห้านัดพี่ห้านัดไม่มีโกครับถ้าคุณให้ใส่เกินผมใส่หมดเลยนะ เมื่อกี้สี่นัด
น้อยไหมล่ะ
ดีนะ
แต่มันไม่ลงตัวนะพี่นะจริงๆแล้วอะ
นัดที่สี่ โอ้ยขอโทษครับนัดที่สี่
5 นัดบรรจุ
ของใครของกูเอง
ต้องแข็งใจยิงเลยนะ
พี่เต็งลุงตกเข้าเสื้อ
นัดที่สี่
ใจห้ามถอนนะ
ดู
เต็มที่นะ
ลุงมีราคาครึ่งหลังไหม
ไอ้เหลงนี่มึงมวยล้มไม่ได้เนี่ยล้มกูโถตาย
ไม่มี
ล้มต้มคนดู
มวยล้มต้มคนดูธรรมดาก็ยิงสู้ไม่ยิงไม่ได้เรื่องอยู่แล้วผมเนี่ยตาย
ดูราคาข้างหลังไหมครับ
วิ่งก็วิ่งช้ากว่าเขาปืนก็สับไม่แตกโอ้โห
5 นัด 4 วินาที
ไปเส
ไปเส
พร้อมการเคลื่อนที่แนวยิงทุกคนพร้อม
เมื่อกี้พูดได้ตลอดแล้ว
พร้อม
พร้อมพร้อม
เตรียมตัว 5 นัดบรรจุ
คุณนพตัวเอียงครับ
เฮ้ย
คุณนพตัวเอียงครับ เอียงธรณีครับ
โอ้โหเอียงทั้งแถบแล้วครับ ทุกคน เสียวเลยอ่ะ
กระสุนมันไม่ลงล็อกครับผม
ไม่กล้าล็อกเลยอ่ะ ไม่กล้าล็อกเลยแต่ว่าเสียวเลยอ่ะ
กระสุนหายอะคะ
มันอยู่แค่นี้ไง
ไม่หายแล้วครับทำเป็นเดินไปงั้นเองครับเซ็งครับ
ดูเวลา
ลุง
สบายลงอะไร
ดูแลหน่อยลุง
15 แต้มไง ต่อก็ต่อให้แล้วด้วย ผมยังไม่ลบนะคุณใจสบายแล้วสิ
5 นัด 3 วินาทีอยู่กับที่ แนวยิงทุกคนพร้อม
อ๋อ
เตรียมตัว5 นัดบรรจุ
ผมเดินไปมาด้วย
หลุดติดอยู่กับที่
เขาบอกว่ายิงโดยสัญชาตญาณครับพี่ครับ
หลุดติดอยู่กับที่
โอ้โหตรงแล้วเด้งตรงยืนตรงนี้นะหลังตายังไม่หลุดเลย
เอา
30 แต้มนี่กี่นัดแล้วเนี่ย
เมื่อวานก็หลุดตรงนี้แหละแขนเลย
3 นัด
3 นัดเองโอ้โหแล้วผมเมื่อกี้โอ้โห
เมื่อวานก็ตรงนี้แหละ หลุดแขนหลุดขาเลยเข้ารักแร้เลย
5 นัด 4 วินาทีพร้อมการเคลื่อนที่พร้อม
อ๋อ
เตรียมตัว
เอียงอีกแล้วบอลเอ้ย
5 นัดบรรจุ แอร์แดนแดนแดน พี่ติงเจ็บเข่า
เอาละนักกีฬาบาดเจ็บด้วย
แพ้ฟาวครับแพ้ฟาว
เปิดนับเขา
เป็นไงบ้าง
แพ้บายเลยเปล่า
ยืนไหวเปล่า
แค่แป๊บนึงไม่ต้องขยับไปหาที่จะเต็ม
พลิก
ไม่สกอร์ไม่ดีป่ะยิงหลุดแล้วจะเลยอย่างนั้นป่ะ
ยืนอยู่ที่นะยืนไหว